คุณต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณทาง Central World ก่อนครับที่เชิญผมกับเฮียมางานนี้ครับ
ครับ ใช่ วันนี้เรามาให้กำลังใจหนูครับเพราะว่าหนูมีร้องเพลง
อืมวันนี้ได้มาร้องเพลงกับวงออร์เคสตราซึ่งก็โหวงใหญ่ด้วยครับแล้วพี่ๆเล่นกันเพราะมากผมก็ทำเต็มที่เลยครับ
อ่าฮะแต่ว่าก็คืออากาศร้อนใช่ไหมคะเราเลยก็ต้องมีแบบส่งลงส่งพัดอะไรอย่าง
อ๋อก็นิดหน่อยครับ <laughs> เรามีหนูมีพัดไงกลัวเฮียร้อนหนูก็เลยแบบ
แต่พัดสวยมาก กลัวเฮียร้อนหนูเลยลงมาให้พัดเฮียเลย
อ่ะ เฮียเอาไปพัด
แต่จะบอกว่าตอนเฮียพัดอะลมไม่เข้าเลยทะลุหมดเลยมันเป็นรูอะหนู
อ่ะวันนี้ก็ถือเป็นเอ่ออีกประสบการณ์ของนิวใช่ไหมคะที่มาร้องเพลงจีนเนาะที่นี่
ครับใช่ครับโอ้ก็จริงๆผมเคยร้องกับวงออร์เคสตราแล้วเอ่อประมาณครั้งสองครั้งครับแต่ว่าครั้งนั้นเป็นแบบสเกลที่เล็กลงมาหน่อยครับแต่ว่าครั้งนี้วงใหญ่กว่าเดิมครับแล้วก็ร้องที่กลางแจ้งครั้งแรกด้วยครับก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยครับแล้วที่สำคัญแฟนๆมารอกันเยอะเลยครับ
พี่ซีเป็นไงบ้างคะวันนี้พร้อมแค่ไหน
ครับผมก็ว่าเป็นรู้สึกสบายฮะวันนี้มาให้กำลังใจหนูแล้วนั่งหน้างานใช่ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเคยร้องเพลงนี้ด้วยแล้วเราก็อินเพลงนี้ด้วยแล้วก็หนูก็ร้องเพลงเพอด้วยครับผมใช่
แต่เราแบบว่าเข้าใจความหมายใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับความหมายของเพลง
ความหมายของเพลงนี้เหรอครับจริงๆก็อาจจะไม่ได้เข้าใจมากขนาดนั้นครับแต่ว่าจริงๆผมชอบหยิบเพลงนี้มาร้องเพราะว่าเคยร้องกับเฮียด้วยครับแล้วก็ชอบเพลงนี้อยู่แล้วด้วยครับก็เลยอยากจะเอามาร้องให้แฟนๆฟังอีกสักครั้งหนึ่งครับ
อ่า แต่ฟังแล้วมันเศร้ามากเลยนะหนูเพลงเมโลดี้ถ้าเศร้าปุ๊บผมเศร้าหมดเลยฮะ
หนูอุตส่าห์ยิ้มแล้วนะอุตส่าห์ยิ้มแล้วนะตอนร้องอ่ะ
แต่เพราะแต่เพราะ ไม่ดนตรีมันเศร้าไงยิ่งออร์เคสตราแล้วมันแบบเศร้าแต่
มองหน้าหนูก็ได้หนูยิ้มอยู่จะได้ไม่เศร้า
หน้าหนูแพงมากครับมีเพชรหลายเม็ดมากตอนนี้
เป็นมาก่อนไงครับ
เป็นมังกรคอนเซ็ปต์มังกร
ฝากงานวันนี้ของเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ครับผมก็ขอฝากงาน Central World The Great Chinese New Year สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาช้อปปิ้งกันที่นี่ครับเพราะว่าเทศกาลตรุษจีนก็ใกล้เข้ามาแล้วครับอยากชวนทุกคนมาจับจ่ายกินแล้วก็ไหว้กันที่ Central World เลยครับ
ใช่ครบจบที่เดียวเลยนะครับผมที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
ไหนๆตรุษจีนเนาะแอบถามนิดนึงเหมือนเพราะว่าที่เอ่อในเว็บไบโเนาะเอ่อโหวตให้ ZeeNuNew เป็นเอ่อที่คนพูดถึง
คนพูดถึง
คนไทยที่คนพูดถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม
จริงเหรอ
เออเป็นยังไงบ้าง
เวยโบ
รอครับ
จริงเหรอฮะ
ค่ะ
จริงเหรอฮะ
อ่าใช่เป็นคนไทย
ครับ
โอ้ย
ก็โอ้โหก็ต้องก็ต้องรู้สึกดีอยู่แล้วครับผมเพราะว่าที่แฟนๆยังอยู่กับพวกเราเนาะแล้วก็เป็นแบบว่าแฟนๆแบบว่า Chinese ซึ่งมีความแบบสำคัญพวกเรามากเพราะว่าแฟนๆชาวจีนเนี่ยแบบว่า support แบบหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์หรือว่าการโหวตรางวัลต่างๆหรือว่าของขวัญต่างๆหรือว่าซุ้มเงินอะไรเงี้ยทุกอย่างเลยครับผมก็ขอบคุณมากๆที่ยัง
อืม
support เราสองคนครับผม
ใช่ครับขอบคุณเหมือนกันครับถึงแม้ว่า
อืม
เราอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยสักเท่าไหร่ครับทั้งแฟนๆชาวไทยด้วยแฟนๆชาวจีนด้วยแล้วก็ inter fan ทุกทุกประเทศเลยครับแต่ว่าเราคิดถึงพวกคุณเสมอเลย
เร็วๆนี้อาจจะได้มีไปเมืองจีนนะครับเรามาลุ้น
อ๋อเร็วนี้อาจจะได้ไปก็ได้ครับ
ลุ้นกันว่าจะมีไปเมืองไหน
นี่ประกาศได้หรือว่าหลุด spoil อีก
อันนี้จะสตั้งใจ spoil นิดนึงครับ
ตั้ง ตั้งใจ spoil
อาจจะได้ไปครับเร็วๆนี้หรือเปล่า
ใช่
เป็นงานประเภทไหนคะที่จะได้ไป
อ๋ออันนี้ spoil เยอะไปนิดนึง <laughs>
<laughs>
spoil ได้ตรงนี้เออ อ่ะไหนๆก็นั้นก็อวยพรจีนหน่อยดีกว่า
อวยพรตรุษจีนนะครับผมก็ในเทศกาลตรุษจีนก็ขอให้ทุกคนนะครับผมปีใหม่จีนนี้มีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็เฮงเฮงร่ำรวยเงินทองนะครับผมแล้วก็มีความสุขมากๆตลอดทั้งปีเลยครับ
เช่นกันครับก็เทศกาลตรุษจีนมันเอ่อใครๆหลายคนอาจจะมีเดินทางไปเที่ยวกับครอบครัวด้วยยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ใช้เวลาชีวิตกับครอบครัวแบบ
อืม
happy happy ในทุกๆวันเลยครับซินเจิ้ง如意新年发财ครับ
อ่าอั่งเปาโตโตกา
อะไรค่ะ
ใช่ปะ
ก็ขอขอกันไหนคะ
เอ่อปกติคนทำงานเราต้องให้ใช่ไหมฮะแต่เราทำงานกันทั้งคู่ก็ให้กันทั้งคู่แล้วกันหนู
เออ
เอา ก็เหมือนแลกกัน
แลกกัน
แต่ว่าเฮียสามารถให้มากกว่าได้
ได้เอาเป็นเช็คแล้วกัน
โอ้โห
สิบแปดหลัก
นิวเขียนเลขเองเลยลูก
รวยแล้วครับงานนี้
ทุกคนครับจะจะบอกว่าหนูรวยกว่าเฮียครับเพราะหนูไม่ค่อยใช้เงินเก็บตังค์ซื้อบ้านฮะตอนนี้
<laughs>
ใช่
ไหนๆเมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวเราได้ไปจีนเนาะยังอยากรู้ว่าว่าแบบ fashion week ปีนี้แบบที่จีนเอ้ยที่ที่ซีมีจะได้ไป fashion week
ที่จีนนะครับผม
ไม่ใช่ที่แบบ fashion week นะคะ
fashion week ก็ก็ใน ปลายปีก็มีคุยครับผมแต่ในช่วงต้นปีไม่ได้ไปครับผมครับผมก็เตรียมอยู่ว่าจะได้ไปหรือ ถ้าได้ไปไหมก็ฝากพี่ๆด้วยเพราะว่าตื่นเต้นเหมือนกันครับผมก็อยู่ในช่วงที่คุยกันอยู่ครับ
อืม
แต่ว่ามีลุ้น
มีลุ้นขอให้ได้ครับ
พูดถึงหน้าคนข้างๆดิ
ครับ
หนูอยากไปไหม
หนูหนูก็อยาก
เอ อ
ครับ
อ่ะงั้นถามถึงงานนิดนึงค่ะ Survivor เป็นไงบ้างถึงไหนแล้วอัปเดต
โอ
ซอมไวเว้ อร์
Zomvivor ก็หุยถ่ายกันไปหลายคิวมากๆแล้วครับแล้วก็แต่ละคิวคือจัดเต็มมากๆอย่างของผมก็มีโอกาสได้เข้ากับพี่ๆนักแสดง เอ่อนอกค่ายแล้วก็พี่ป๊อกกับพี่เวียแล้วด้วยครับเข้าซีนด้วยกันเรียบร้อย
อืม
การเข้าซีนกันครั้งนี้ทำให้รู้ว่านักแสดงในตำนานนักแสดงในตำนานเขา โหเก่งเก่งเก่งยังไงเก่งขนาดไหน
จริง เอ่อ
พี่ๆเขาเก่งมากๆเลยครับตอนที่เล่นซีนด้วยกัน พี่ป๊อกกับพี่เวียส่งอารมณ์ดีมากๆเลยครับใช่แบบปลื้มแล้วก็ประทับใจมากๆแต่ว่าการถ่าย Zomvivor นี่ก็ถ่ายละเอียดมากๆเลยครับใช่ถ่ายยากมากๆเลย
ครับผม ใช่แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าซีนกับพี่ป๊อกครับผมก็รู้สึกแบบประทับใจมากอยากได้พี่ป๊อกเป็นแม่คน น่ารักครับผมแล้วก็พี่เบียร์ก็เขาก็บอกว่ามีอะไรปรึกษาได้ครับผมแล้วก็มีนักแสดงแบบหลายท่านเลยเจนิสหรือว่าคนอื่นที่แบบว่ามากฝีมือนะครับผมบอกเลยว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นตำนานเรื่องหนึ่งในเมืองไทยนะครับเพราะรู้สึกว่าเป็นการถ่ายทำที่ยากแล้วรู้สึกทีมงานแบบว่าไม่ถูกใจซีนไหนก็ reshoot อะไรเงี้ยครับผมเพื่อให้แบบมีความสมจริงมากที่สุดส่วนใน part ของซอมบี้เรารู้สึกว่า มันน่ากลัวนะเราเห็นภาพ
ใช่ครับ
ภาพนั้นแล้วแต่ อยากให้ทุกคนดูอยากให้ทุกคนดูผลงานของทาง
อืม
production ด้วยครับผมเพราะว่าทุกคนก็แบบจัดเต็มมากมีทั้งแบบคิว night ด้วยคิวแบบว่าตอนเช้าด้วยซึ่งบอกเลยก็ตอนนี้หลายคิวแล้วหนูเกินเกินสิบคิวไปแล้วครับ
ใช่ครับ เกิน สิบ แล้วครับ
แสดงแต่ว่าเรายังไม่รู้แผนใช่ไหมว่าจะแบบช่วงไหนจะได้แบบ
ผมว่าน่าจะถ่าย ก่อนครึ่งปีน่าจะจบแล้วครับผมใช่ครับ
อืม
น่าจะนะครับผม
ใช่
อ่ะแล้วเพลงเอาเพลงเพลงของ NuNew อะคะกับพอพีปล่อยเมื่อไหร่เลยถ่ายแล้ว
อ๋อ เพลงของกับพี่ Paul Kim เหรอครับ
<laughs> อืม
ก็จริง ๆ ก็อีกไม่นานแล้วครับ อีกไม่นานเกินรอจริง ๆ ครับ ไม่นานที่ไม่นาน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใกล้มากขนาดนั้นครับ
ไม่นานที่ไม่นาน พรุ่งนี้
ไม่ใช่พรุ่งนี้ <chuckles>
แล้วก็เร็วไป
ก็อย่างล่าสุดก็เพิ่งถ่ายนิตยสารเอ่อ Marie Claire ของทางเกาหลีไปครับ ถ่ายกับพี่ Paul Kim เลย ก็เห็นว่าแฟนๆก็ชอบกันเยอะแยะเลยครับ ก็ดีใจที่ได้มีโอกาสไปขึ้นนิตยสารที่เกาหลีครับ ส่วนเรื่องเพลงก็
อืม
อย่างที่บอกเมื่อกี้เลยครับเร็วๆนี้ แล้วก็เอ่อตอนนี้ อาจจะด้วยการที่เหมือนทางฝั่งเราก็ต้อง ร่วมกัน approve กับทางฝั่งเกาหลีเหมือนกันครับ เรื่องการโปรโมทครับ เพราะว่าเอ่อทางเกาหลีก็เหมือนเขาจะจัดแจงให้ครับว่าจะโปรโมทยังไงยังไงบ้าง ใช่ ก็ต้องรอฝั่งนู้นเขา approve ด้วยครับ
แต่ NuNew แบบเปลี่ยนลุคเลยนะ
โอ้ย
นิตยสารคือหล่อเลย
นิตยสารนิตยสารดีมากเลยครับ
ช่วงนี้ชอบชมหนูหล่อไง ช่วงนี้หล่อวันนี้เปิดหน้าผากด้วย
วันนี้ก็เปิดหน้าผากมาครับ <coughs>
อ่า NuNew การทำงานกับเราทีมครั้งนี้มันแบบ challenge ตัวเองยังไงบ้าง
อ้ำ ครับ challenge ตัวเอง
ทำงานกับพี่พอลคิมเหรอครับ
ใช่มัน challenge NuNew ยังไง
โอ้ challenge ยังไงก็เป็นการทำเป็นการออกเพลงร่วมกับศิลปินต่างชาติครั้งแรกของผมเลยครับ ซึ่งพี่พอลคิมเขาเป็นเจ้าพ่อ โอ เอส ที ของเพลงเพลง โอ เอสที
ใช่
เกาหลีอยู่แล้วครับ ซึ่ง เรา ผมเหมือนเด็ก <chuckles> เหมือนเด็กน้อยที่
น้อย
กำลังอยากเป็นศิลปินครับกำลังโบยบินอยู่ เราก็บินไปหาเขาเลยครับ บินไปหาเขาถึงที่เลย
<laughs>
ใช่แล้วก็ร่วมงานกัน
อ่า
ก็ตอนแรกก็กลัวครับกังวลมากๆเลยว่ามันจะ มันจะต้องยากแน่ๆเลย เพราะว่าพี่เขาร้องเพราะมากๆ เรากลัวผมแบบ ผมกลัวตัวเองจะร้อง แล้วทำให้เขา drop ลงมา
เราก็หนึ่งในตองอูเหมือนกันเออ
เราก็ตัวเต็ง เอ่อ โอ ซีเหมือนกัน
โอ้ยก็ไม่ขนาดนั้นครับ
หนูก็โอ เอส ที เยอะเหมือนกันนะ
ก็ไม่
บอกเลยว่า เอ็ม วี ดีมากแล้วก็เพลงเพราะมากครับผม
ได้ดูก่อนคนอื่นอีกแล้วว่า
ยังยังไม่ได้ดู เอ็ม วี แต่ รับรู้มาครับผมว่าเป็นแบบไหนหลายคนอาจจะเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นครับผม
น่าจะสวย ใช่ครับ อยากให้ทุกคนรอดูมากๆเลยครับ เพราะว่าถ่าย เอ็ม วี ที่เกาหลีด้วย แล้วก็
ใช่
ร้องเป็นเกาหลีด้วยครับ ใช่
เดือนแห่งความรักเนาะเชียร์คิวมันนี้ไปถึงไหนแล้ว
คุยแล้วครับผมผมเพิ่งคุยเมื่อวานนะครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวหาคิวดูครับผมว่าจะไปตอนไหน ซึ่งเถียงกับหนูตอนในไลน์หนูบอกว่า หนูเดี๋ยวเฮียเลี้ยงเองหนูบอกไม่ต้องหนูจะเลี้ยง
อ๋อมาลดีฟเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าใครจะเลี้ยงแต่ว่าหาคิวไปอยู่ครับอยากไปแล้ว
เออหนูอยากเลี้ยง ใช่ ครับผม
ใครเลี้ยงไม่เท่าไหร่แต่ว่า ใครใครเลี้ยงไม่เท่าไหร่แต่ว่าของขวัญก็ก็ต้องมีด้วยใช่ไหม
ของขวัญ อืม
ของขวัญเทศกาลอะไรอะครับ
ตรุษจีนนะฮะ
<laughs> มีทุกเทศกาลเลย
เดือนแห่งความรัก
ของขวัญ ซูเปอร์ซันแล้วกัน เราเล่นเราเล่นเราเล่น
หนูมีแล้วหนูมีแทบจะครบทุกคอลเลกชันแล้วเนี่ย
เพิ่งออกมาสองแต่ให้ไปแล้ว
ของขวัญก็ ขอเก็บไปคิดก่อนนะครับ
<laughs> ขอเก็บไปคิด
ถ้าบอกทุกคนตอนนี้ก็จะไม่เซอร์ไพรส์แต่ว่าอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ครับ
อ่าแต่ว่าได้แน่นอน
อะไรก็ได้
ถ้าไม่มีก็ ไม่เป็นไร
ไม่มีไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรเหมือนกันไม่เป็นไรเหมือนกัน
ให้ใจก็พอแล้ว
ใช่ให้ความรักดีๆก็พอแล้ว
ใช่ ไม่ได้ต้องการของขวัญขนาดนั้นครับ
ใช
เดี๋ยวแอ่บส่องเดี๋ยวจะแอบส่องนะแต่เรามีคอนเสิร์ต ดี เอ็ม ดี Land สองที่เจแปนที่ญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นครับผมก็ดีใจที่ได้เจอแบบทุกคนร่วมกันด้วยแล้วก็เป็นการไปต่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดจัดคอนเสิร์ตใหญ่ของค่ายที่สุดที่ญี่ปุ่นครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีการแสดงโชว์อะไรบ้างก็มีการเปลี่ยนแปลงเพลงด้วยนะมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงครับผม
ใช่ครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นทริปที่ วุ่นวายพอสมควรเลยครับแต่เป็นวุ่นวายที่แบบว่าวุ่นวายที่เรา
จริงแค่คิดก็วุ่นวายแล้ว
happy นะมีความสุข
แฮปปี้เออ
เพราะว่าได้ไปกันทั้งค่ายเลยครับ
ใช่เลยอ่ะ
เพิ่งเคยไปกันเยอะขนาดนี้เป็นทริปนี้ทริปแรกเลย
ใช่ ไม่รู้ว่าจะเกิดเกิดอะไรบ้างเลยนะหนูเพราะว่า
ใช่ครับแต่น่าจะสนุก
ใช่เพราะว่าเรามีโชว์แล้วก็อาจจะมีไปพักผ่อนด้วยนะก็ดูกัน
ใช่ครับ
อ่ะอีกนิดนึงละกันข้ามฟ้าข้ามฟ้าเป็นไง
ข้ามฟ้าครับผม
อ๋อข้ามฟ้า
ถึงไหนแล้วจ๊ะ
ตอนนี้ข้ามฟ้าก็อยู่ในช่วงปรับบทให้แน่นครับกำลังปรับบทให้แน่นมากๆเลย ส่วนตอนนี้เราก็มีการเรียนบ้างประปรายครับ จริงๆก็เพราะว่าอาจจะด้วยช่วงนี้เราโฟกัสหลายอย่างมากๆเลยครับ เดี๋ยวจะมี Zomvivor อีก แล้วก็จะมีโปรเจกต์ลับของผมอีกเรื่องเพลงด้วยต่างๆครับ
โปรเจกต์ลับ
ก็ตอนนี้ก็แบ่งเวลาค่อนข้างยากพอสมควรเลยครับ แต่ว่า จริงๆอยากจะทำข้ามฟ้าให้ดีอยู่แล้วครับ ใช่ มีเวลาเรียนเมื่อไหร่เราไปเรียนแน่นอนครับ
ซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหญ่แบบมากๆครับผมก็เดี๋ยว รับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะว่าได้ปรับบทพี่ชลันให้มากขึ้นด้วยครับผมอย่างที่ทุกคนแบบ feedback มาครับผมก็สามารถมา feedback กันได้ครับผมใช่ครับ
ใช่ครับ อยากให้ทุกคนรอดูมากๆเลย เพราะว่า เป็นอีกโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่มากๆ ยักษ์ใหญ่มากๆ อีกโปรเจกต์หนึ่งของหนูกับเฮียเลยครับ
ยักษ์ใหญ่ ครับ
จะตั้งใจทำให้เต็มที่เลยครับ อยากให้ทุกคนรออยู่นะ
อันนี้อ่าขออนุญาตเนาะมีเหมือนคนเป็นห่วงแหละก็บอกว่าเหมือนช่วงนี้แบบดาราหลายคนเจอแบบซาแซงเยอะอะไรเงี้ยเราสองคนเจอเหตุการณ์อะไรประเภทนี้บ้างไหม
ครับ อ่า
เกี่ยวกับซาแซงเหรอครับจริงๆคิดว่า
ซาแซงอะฮะ
ศิลปินทุกคนมีอยู่แล้วแหละครับซาแซงส่วนผมกับเฮียมีไหมก็มีครับใช่อย่างตอนที่ไปต่างประเทศก็มีครับ ปกติก็จะเจอเอ่อทุกครั้งไหมก็ทุกครั้งนะครับทุกครั้งเลยเนาะ
เหมือนเป็นเรื่องบังเอิญ
บังเอิญที่ไม่บังเอิญเท่าไรครับ
เออที่ไม่บังเอิญจริงๆบังเอิญที่จริงเราเราไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นฮะถ้าเป็นเรื่องบังเอิญเจอเราอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเหมือนแบบว่าเจอกันบ่อยอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าเออรู้บางทีรู้ flight บินเราได้ไงรู้ว่าเรานั่งตรงนี้ได้ไงแบบเขามานั่งข้างหน้าข้างหลังบางทีมีครั้งหนึ่งที่ผมจำได้เลยแบบว่าพี่แอร์โฮสเตสบอกว่ามาทักเลยบอกว่ามีคนแอบถ่ายคลิปอยู่แบบว่าจะให้พูดยังไงแล้วจัดการยังไงอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
ส่วนตัวเราก็แบบอยากได้พื้นที่ส่วนตัวอยู่แล้วซึ่งเชื่อว่าศิลปินทุกคนหรือว่าดาราทุกคน อยากได้ในพื้นที่ส่วนตัวครับผมก็อยากให้เคารพในการมีพื้นที่ของเราซึ่งมันอาจจะดูแบบเล็กน้อยแต่มันเป็นความสุขเล็กน้อยของเราเหมือนกันที่ได้แบบมีความแบบพื้นที่ของเราอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับผมก็มีเหมือนกันครับอย่างตอนที่อยู่บนเครื่องบินก็เจอเจอเหมือนกันครับแบบตอนนั้นมืดปิดไฟแล้วนอนอยู่แล้วก็เหมือนแบบแง้มตาขึ้นมาดูเหมือนเขาแบบยืนถ่ายอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยครับก็ตกใจ
ร้อนอยู่นะ <laughs> อ่า
ตกใจมากเลยแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงครับใช่พอ
ใช่
ลืมตาขึ้นมาเขาก็รีบไปครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะต้องจัดการยังไงเหมือนกันครับแต่ว่าทางค่ายก็มีการ คือทางค่ายก็รับทราบแล้วครับแล้วก็มีการตั้งกฎอะไรต่างๆขึ้นมาแล้วเรียบร้อยครับแต่ว่าก็อยากจะให้แฟนๆแบบช่วยอยากให้แฟนๆตระหนักถึงตรงนี้ด้วยครับเพราะว่า
ใช่
บางที เราก็อยากได้เวลาส่วนตัวบ้างเหมือนกันครับอาจจะเป็นความสุขเล็กๆในแบบการเดินทางแต่ละครั้งครับใช่
ขอพื้นที่เล็กๆที่ยังเป็นเด็กอยู่ได้ไหม
ได้ไหมครับ
ไม่เด็กนะ
คุยกับเขาโดยที่เราไม่รู้ไหมว่าเขาว่ามีซาแซงเราอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนเป็นการ
อืม
ไปทั้งที่เราไม่
เข้าใจนะเข้าใจจริงๆบางทีเราก็ไม่รู้จริงๆครับผมแบบมันเป็นบางครั้งบางคราวอะไรเงี้ยครับผมซึ่ง
เราก็อยากจะใจดีกับแฟนๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่บางทีเราก็รู้สึกว่า
อย่าลุกล้ำเลย
ในในในเวลาที่เราเลิกงานหรือในเวลาที่เราแบบว่า ไม่ได้ไม่ได้นัดหรืออะไรเงี้ยมาเจอหรืออะไรเงี้ยก็ มันบังเอิญอะไรเงี้ย <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็อยู่ที่แต่ละคนที่ตระหนักอะไรเงี้ยครับผมจริงๆเราก็ นั่นแหละเนาะหนูเนาะเราก็ไม่ได้อะไรแต่ก็ต้องการพื้นที่
อยากให้ทุกคนมาเจอเราตามเวลางานมากกว่าครับเพราะว่าตามเวลางานเราก็
ใช่
เต็มที่กับทุกคนอยู่แล้วเราก็ happy กับทุกคนมากๆอยู่แล้วครับใช่อยากจะขอพื้นที่ส่วนตัวนิดหนึ่งแล้วกันครับ ใช่
เห็นมีแบบดราม่าค่ายที่ทวิตเราอะไรอย่างเงี้ยเออเรา
ฮะ
รู้สึกยังไงบ้าง เบา
อ๋อเกี่ยวกับแฮชแท็กใช่ไหมครับ
เสียงเบาด้วย
ก็จริงๆเห็นแล้วครับแฮชแท็กก็เข้าใจแฟนๆมากเลยครับว่าแฟนๆเป็นห่วงเป็นห่วงหนูกับเฮียครับว่า
<laughs> อืมอื
ค่ายอาจจะ treat เราได้ไม่ดียังไงครับ แต่ส่วนตัวผมกับเฮียรู้สึกว่าค่ายก็ treat เราดีนะ ใช่ครับ เพราะว่าผมก็เติบโตขึ้นมาจากเอ่อบ้านดูมันดินี้ด้วยครับ
ครับ
ใช่แต่ว่าจริงๆเหมือนก็มีเห็นข้อความในเอ่อ X เหมือนกันครับว่าแฟนๆก็มีพูดบางข้อความเราเห็นแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไรเพราะอาจจะใช้คำพูดไม่น่ารักมากเท่าไรครับอ่านแล้วอาจจะสูญเสียกำลังใจนิดหน่อยครับใช่ก็มีทั้งแฟนๆที่เข้าใจแล้วก็แฟนๆที่อาจจะยังไม่ได้เข้าใจยังไม่เข้าใจเงื่อนไขหรือว่า
แต่ก็อาจจะรักเรามากๆ
ใช่ครับอาจจะไม่เข้าใจเงื่อนไขหรือว่าข้อกำหนดบางอย่างของงานอย่างเงี้ยครับก็ใช่แต่ว่าไม่อยากให้แฟนๆคิดว่าไม่อยากให้แฟนๆน้อยใจว่าเรามาปกป้องค่ายนะครับที่
อืม
ผมอธิบายเพราะว่าอยากจะให้แฟนๆเข้าใจตรงกันใช่อย่างเอ่อเหมือนเห็นเรื่องการรับงานด้วยครับของค่ายก็เหมือนเวลาที่เรารับงานหรือทำงานอย่างเงี้ยครับจริงๆค่ายดูมันดิค่อนข้างให้อิสระกับหนูกับเฮียมากๆเลยเขาจะถามเราตลอดเลยครับว่างานนี้อยากทำไหมงานนี้อยากทำไหมใช่แล้วก็อย่าง
<laughs> เออใช่ ใช่ครับ
plan ของปีนี้ก็มีการ plan มาเรียบร้อยแล้วทั้งปีครับก็มีการนั่งคุยกันจริงจังเลยเพราะว่ามีหลายโอกาสมากๆที่เอ่อต้องตัดสินใจร่วมกันครับใช่แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับเอ่อเรื่องอะไรนะเหมือนเหมือนเห็นอยู่นิดหน่อยครับอ๋อเรื่องบอกว่าค่ายไม่ส่งหนูกับเฮียไปเรียนเลยอันนี้เห็นแล้วก็จริงๆหนูกับเฮียเรียนนะเรียนค่อนข้างค่อนข้าง
มีเรียนครับมีเรียนมีเรียนบางทีเราไม่ได้ลงฮะ
ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับอยากบอกทุกคนว่าเราเรียนอยู่นะครับแต่ว่าเอ่อเราก็ไม่ได้ลงลงแบบ activity ว่าเราทำอะไรบ้างในแต่ละวันทุกครั้งครับใช่นานๆทีจะลงผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ค่อนข้างติด
ใช่
social ด้วยนานๆทีก็จะเข้ามาลงอย่างเงี้ยครับใช่ก็ไม่อยากให้แฟนๆน้อยใจนะว่าปกป้องค่ายครับอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันยังไงก็อยากให้แต่ว่าก็ต้องขอบคุณเจตนาดีๆของทุกคนครับที่เป็นห่วงหนูกับเฮียก็อยากให้ทุกคนเชื่อใจหนูกับเฮียครับเพราะว่าเราก็เชื่อใจทุกคนเหมือนกันว่าทุกคนแบบรักแล้วก็
ครับ
support เราแน่ๆครับแล้วก็รักทุกคนมากๆเลย
หนูพูดไปหมดแล้ว
อ้าว
เราจะเสริมไหมคะ
<laughs> ฮะ
ค่ายอาจจะโชว์ process การทำงานมากขึ้นไหมให้แฟนคลับเขาได้รับรู้ว่าเออเราการทำงานมันเป็นยังไงเขาจะได้เข้าใจเราขึ้น
ครับก็อย่างที่หนูบอกเลยครับผมก็มีความความคิดเห็นเหมือนกันครับผมอย่างที่บอกว่าเราเห็นหลายคอมเมนต์มากแต่อย่างที่บอกอยากให้คอมเมนต์กันแบบว่าน่ารักน่ารักเวลาที่เราอ่าน feedback แล้วเรารู้สึกว่ามันต้องเป็นคำที่เรารู้สึกอ่านแล้วเราอยากแบบว่าอยากอยากเห็นที่มันเป็นสิ่งที่ดีถ้าเห็นอะไรลบๆมันจะรู้สึกแบบว่า
อาจจะแนะนำแบบ positive
เออมันจะเป็นอยากให้พูดกันดีแล้วสุดท้ายเชื่อว่าในตัวค่ายหรือว่าตัวพวกเราเองก็อยากจะพัฒนาอยู่แล้วครับผมซึ่งมันก็มีการเตรียมการงานทั้งปีอยู่แล้วครับเราก็คุยกันครับผมซึ่งเรารู้สึกว่ามันมี process งานหลายอย่างมากที่เราไม่สามารถบอกให้ทุกคนได้รับรู้ได้หรือว่าบางงานที่ไม่ใช่เป็นงานของค่ายหรืออะไรเป็นงานของทางข้างนอกเงี้ยมันก็จะมี process ของมันเราก็ต้องทำตามกฎบางทีเราอยากอธิบายแทนแต่ก็แอบกลัวมีปัญหาอะไรเงี้ยครับผมเรารู้สึกว่า อยากให้ทุกคนแบบเข้าใจแล้วก็คอมเมนต์ได้ไม่ได้ไม่ว่าไม่ได้ว่าว่าคอมเมนต์ไม่ได้ครับมันก็คือการติชมมันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วที่ทุกคนต้องติชมอยากให้เมนต์กันแบบดีๆฟังลื่นหูแล้วเรารู้สึกว่าอ่านคอมเมนต์นั้นแล้วก็อยากจะปรับใช้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมันโอเคมากๆครับผมแล้วก็
ใช่
เรื่องในงาน อย่างที่บอกครับก็มีการเตรียมการและมีการซ้อม บ่อยครั้งอย่างที่หนูบอกเลยก็ไม่ได้มีการแบบว่าลง story บ่อยแต่ก็ลงบ้างครับผมก็อยากให้เป็นกำลังใจพวกเราจะได้สบายใจขึ้นด้วยแต่เข้าใจเจตนาจริงๆที่แฟนคลับที่เป็นห่วงเราแล้วก็คอมเมนต์ในความเป็นห่วงเราครับผมจริงๆ ก็อยากให้ support กันอยากอยู่กันแบบสบายใจซึ่งกันและกัน
ใช
ก็สามารถใคร่ติชมก็สามารถส่งอีเมลมาทางค่ายได้ครับผมว่ามีเรื่องอะไรอยากให้ปรับไม่ว่าตัว ผมเองหรือว่าทางค่ายเองก็อยากพัฒนาให้มันออกมาดีขึ้นครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบ รวมๆก็อยากมีพลังบวกอะอยาก happy เราแบบอยากทำงาน happy อะไรเงี้ยครับผมใช่
ใช่ครับทางค่ายพร้อมรับ feedback แล้วก็ปรับแก้ไขอยู่แล้วครับยังไงก็อยากให้อยู่ด้วยกันไปนานๆครับอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหน
ใช่
นะอ้อนแล้วเนี่ย
ไม่ทิ้งเลยไม่ได้ทิ้งไปไหนเลยก็อยู่ตรงนี้
อ่าถึงไม่ได้ลงก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ลงก็อยู่ด้วยกันโอเคขอบคุณนะคะ
ใช่ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็โนจา
ครับ
ท่านี้ไม่หนู แล้วต้องพูดว่าไง
ฮะจ๋าฮะอะไรนะครับ
งั้นต้องพูดว่าไงนะฮะ
ไม่รู้
อ่าไม่พูด
พาร์ท
พัด พัด
ZeeNuNew ขอกล้องนี้นะลูก ขอท่าเมื่อกี้ใหม่
ท่าไหนฮะ
อันนี้
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ